Allah, berkahilah kami di bulan Syaban dan
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ระญับกำลังจะหมดไป ชะบานกำลังจะมาเยือน รอมฎอนกำลังจะกลับมา ระญับเดือนแห่งการเพาะปลูก ชะบานเดือนแห่งการรดน้ำพรวนดิน รอมฎอนเดือนแห่งการเก็บเกี่ยวความดี รอมฎอนจะกี่ปี กี่ปีก็เฝ้ารอ จงเติมเต็มสิ่งดีๆ ระหว่างรอ เพื่อผลผลิตเก็บเกี่ยวในเดือนรอมฎอน เพาะพันธุ์ดีๆ ไว้ในระญับ รดน้ำพรวนดินในชะบาน เก็บเกี่ยวอย่างชื่นบานในเดือนรอมฎอน اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان โอ้อัลลอฮ์ โปรดประทานความบอเราะกัตแก่เราในเดือนระญับและเดือนชะบาน และขอให้เราได้บรรลุสู่รอมฎอนด้วยเถิด
Selalu menunggu ingin segera bertemu. Ya Allah, kini terangkai kata.